นางสาวหทัยรัตน์ธนากิจอำนวยหรือแอนนาภรรยาของนายธนัตถ์ ธนากิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัทได้โพสต์ข้อความของสามีบน เฟซบุ๊ก ระบุว่าคนเราเงื่อนไขมันไม่เท่ากันอย่าเอาเงื่อนไขของเราไปตัดสินคนอื่นบางคนออกมาสู้แล้วมอเตอร์ไซค์โดนยึดแล้วเลิกมาเราอย่าไปต่อว่าเขา บางทีมอเตอร์ไซค์คันเดียวอาจจะเป็นเครื่องมือทำมาหากินเป็นทั้งหมดทั้งชีวิตที่เขามีเสื้อแดงมันอยู่ที่ใจก็พอ แม้วันนี้จะมีคนที่รับการเสนอเงินและถอนตัวออกจากการสู้คดีไปหนึ่งคนแล้วแต่ไม่เป็นไรเราเข้าใจเงื่อนไขของเราไม่เท่ากันเงินส่วนนั้นอาจมอบชีวิตใหม่ให้แก่เขา และครอบครัวได้โอกาส move on ได้ชีวิตที่ดีขึ้นเรายินดีกับเขาที่เขาได้สิ่งที่เขาเชื่อและเลือกว่านี่คือความยุติธรรมแม้หลักฐานของเขาจะสำคัญมากต่อรูปคดีไม่มีเขาเราต้องเหนื่อยอีกเยอะอาจจะต้องยอมเห็นคนที่ทำร้ายแอนของเรายังอยู่ได้ในสังคมเพราะศาลได้ประกันเราก็จะสู้เต็มที่ด้วยทุกอย่างที่มีเราจะได้ปกป้องผู้หญิงคนนี้ด้วยชีวิตเราให้ได้ทุกกรณีและอีกหลายคนที่ไม่สามารถที่จะออกมาได้แม้มีหลักฐานเราก็เข้าใจไม่เป็นไรนะเราจะสู้แทนพวกเธอเอง